ครับไปต่อไปต่อ ภาพ day นะครับภาพ day sideway ครับ sideway กรอบนี้เลย ไอ้นี่แหละ key สำคัญคือต้องบอกว่าผมมา main day นะครับ main day คือเทรด day เป็นหลัก นะครับ week เดือนนะครับผมอาจจะใช้เป็นส่วนประกอบบ้างในการตัดสินใจในกรณีที่แบบแหมภาพเล็กมันมองไม่ออกจริงๆเราก็ต้องไปวางแผนเผื่อในภาพใหญ่ภาพยาวตลาดทำอะไรอยู่แนวโน้มทิศทางความน่าจะเป็นในภาพใหญ่จะไปทางไหน นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า main หลักผมก็คือ day แต่ทีนี้ day สำคัญก็คืออย่างที่บอกแหมมันก็ต้องเผื่อหน่อยว่า ถ้าเกิด 2,000 มันหลุดลงมาก็ต้องมาเจอกัน 1950 ถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นมาได้หลุดขึ้นมาได้เนี่ยก็มีแนวต้านที่จะต้องผ่านให้ได้ก็คือ 2,070 ถึง 2,000 ตอนเนี้ยถึงประมาณสัก 2,080 ประมาณนี้คือต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมให้เน้นมองเรื่องของเส้นเทรนด์ด้วยกรอบการเคลื่อนไหวของราคาเดี๋ยวผมพาไปเจาะให้ดู นะครับ แต่เอาเป็นว่าจะต้อง break trend ขึ้นมาแหละ ซึ่งเบรกมาแล้วเป้าถัดไปก็อยู่ที่2150สำคัญตอนนี้ก็คือจะเบรกไปทางไหนเบรกบนหรือเบรกล่าง นี่คือเป้าถ้าเบรกแล้วก็จะมีโอกาสไปถึง ทีนี้ประเด็นมันก็คือตอนนี้มัน50-50พอมองจาก day ก็อย่างที่แหมไม่รู้จะเลือกทางไหนดีนะมันก็เลือกไม่ถูก เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองก็ต้องบอกว่า ก็ลดปริมาณ volume การเทรดลงไปจนกว่าที่จะเลือกทางนะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละ2150เนี่ยสำหรับภาพ day เนี่ยน้ำจิ้มเป็นเป้าแรกเป้าถัดไปจะมีอยู่แถวๆสักประมาณ 2,200 ก็จะมีอยู่สักประมาณ 2,200 ถ้าเป็นเป้าถัดไปนะครับเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดเบรกแนวต้านขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมพาไปเจาะสั้นๆแป๊บหนึ่งนะ เอาภาพใหญ่ก่อน เพราะนั้นถ้าเบรกแนวต้านแถวนี้ขึ้นมาได้ผมมองเป้าแรกเป้าถัดไป2150เป้าแรก2200เป็นเป้าถัดไป2เป้าที่ต้องบอกว่าถ้าเบรกมาได้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับ เพราะนั้นผมเองรอเบรกใครจะไม่รอเบรกอยากจะวัดดวงอย่างที่ผมบอกมัน50-50 50% ขึ้น 50% ลง ถามว่าอยากจะวัดดวงอ่ะก็อย่างที่บอกนะมีรับถัดไป1950จะ bet ปะล่ะ จะเดิมพันกับมันไหม กับความน่าจะเป็น50-50ก็ไม่ได้บังคับนะ แต่ส่วนตัวผมเล่นผมรอเบรกไงผมรอเอาชัวร์ผมรอเอาแบบจังหวะเข้าไปแล้วแล้วมีโอกาสที่เราจะชนะมากกว่าด้วยไง นะครับแต่ถามว่า50-50นี้ถามคำถามคือแล้วน่าเล่นไหมก็ต้องมองครับว่าจากราคาปัจจุบันเนี่ยคือ2,030นะลงมาถามว่าถึงจุดตัดขาดทุนตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก80เหรียญ ถามว่าถ้าเกิดคุณจะเบสตอนนี้เลยแล้วไปเอาเป้าแรกตรงนี้คุณจะได้เท่าไหร่120เหรียญ ถูกไหม120เหรียญ ถ้าไปเอาเป้าใหญ่เป้า 2,200 นะครับเป้า 2,200 คุณจะได้ที่170เหรียญอ่ะ ถามว่าคุณจะแลกไหม80เหรียญ ไม่รู้คุณจะเล่นหลอตเท่าไหร่ไม่รู้ไปจัดการตัวเองก็ไปประเมินความเสี่ยงตัวเองผมว่าแค่นี้ก็ประเมินได้แล้วไหมล่ะถูกไหม หลายๆคนบอกว่าเอ้ยเทรดไปแล้วเทรด spot แล้วเสี่ยงมันจะเสี่ยงอะไรมันคุมไม่ได้หรือไง นอกจาก overtrade ด้วยตัวเองอะนะ overtrade ไปด้วยตัวเองทำอะไรพังด้วยตัวเองอะผมบอกเลย นะครับ ก็อย่างที่บอกถามว่าคุณอยากได้ทอง2ออนเนี่ย ถูกไหม ถามว่าคุณเทรด 0.01 เนี่ย มันเท่ากับทอง2ออนถูกไหมครับ คุณใช้เงิน80เหรียญคุณซื้อได้ไหมล่ะ ถูกไหม โดยปกติทอง2ออนเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ 2,030 เหรียญคุณต้องใช้เงินเท่านี้ นะครับสมมติคุณไม่ใช้เลเวอเรจเลยนะครับคุณก็ต้องวางเต็ม 2,030 เหรียญ เพื่อเทรด volume 1ออน2ออนนั่นแหละถูกไหม เอ๊ะ 0.01 มันเท่ากับ1ออนโทษเท่ากับ1ออน ใช่ไหม1ออน1ออน นะครับ เพราะนั้นถามว่า คุณจะได้ทองสักออนหนึ่ง ในราคาที่ต้องบอกว่า80เหรียญได้ไหมล่ะ ไม่ออนดิ2ออนถูกแล้ว2ออนถูกแล้วขอโทษ2ออนถูกแล้ว ไม่ได้เพราะงั้นคุณต้องใช้เงิน 2,000 กว่าเหรียญ ถูกไหมแต่ถามว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณเข้าใจระบบเหล่านี้คุณก็ใช้เงิน80เหรียญ เราวางไว้แล้วนี่ 1,950 ถ้าเกิดลงมาพลาดฉันก็ตัดก็รู้ล่วงหน้าหมดแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้คุณจะซื้อกี่ออนล่ะ คุณอยากจะได้10ออนถูกไหมสมมติอยากได้10ออน 10 ออนก็เท่ากับว่าคุณก็ต้องเทรดเท่าไหร่ 0.05 ใช่ไหม 0.05 8 5 40 400 เหรียญ คุณใช้เงิน 400 เหรียญได้ทอง 10 ออน 10 ออนก็ 20 บาท ใช่ไหม เออ คุณก็วางได้ถูกปะแทนที่คุณจะต้องใช้ เงินถึง 20300 แทนที่คุณจะใช้เงิน 20,000 เหรียญหรือประมาณสัก 700,000 บาท เพื่อจะได้ทอง 10 ออน แต่คุณใช้เงินเพียงแค่ 400 เหรียญ ในการที่คุณจะได้ทองปริมาณ 10 ออน มีอะไรน่ากลัว ถูกไหม เออ อ่ะเพราะนั้นภาพ day ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ยังคง sideway นะครับ รอเลือกทาง sideway แล้วทำยังไงสำหรับผมเองอ่ะผมรอเบรก ใครไม่รอเบรกใครอยากจะเล่นในกรอบ ใครอยากจะเล่นสั้นๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกรอบสั้นกันนะครับ ต้องไปดูกันที่ภาพ เดี๋ยวไปก่อนไปกรอบสั้น สิ่งที่ผมค้างไว้ให้เมื่อกี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่า จุดเปลี่ยนจุดเบรกจะไปมองและตัดสิน 2,070 เสียทีเดียวเลยไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผมบอกใช่ไหมเมื่อสักครู่ มันมีอะไรล่ะ ก็อย่างที่บอกครับ มันมีเรื่องของเส้นเทรนด์ อยากให้ระวังตรงนี้ เพราะว่าอะไร ผมละกลัวมันจะเบรก 2,070 อาจจะไป 2,080 2,085 ทีนี้สิ่งที่อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับ ผมกลัวว่าราคาจะแค่เป็น false breakout ขึ้นมาเลียแนวต้านเฉยๆ ในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แล้วทุบ อันนี้ให้ระวังนี่ฝากไว้เป็นข้อควรระวังแล้วกัน นะฝากไว้เป็นข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นถามว่าการเบรกที่สมบูรณ์ควรที่จะขึ้นมายืนด้วย นะครับ ควรที่จะขึ้นมายืนด้วยก็พิจารณาหน่อย ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูความแข็งแรงดูการ retest การทดสอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆ follow ค่อยๆเติมออเดอร์ไปนะครับ ค่อยๆเติมไปสำหรับสาย follow trend นะ ผมสาย follow trend ไงนะครับ เพราะนั้นการ break จริง break หลอกการ follow break เอาก็ต้องดูก็ต้องศึกษานะครับ